คณิตศาสตร์ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการวัดน้ำหนักกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคาดคะเนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมกันนะคะ การคาดคะเนน้ำหนักเป็นการกะประมาณน้ำหนักให้ใกล้เคียงค่าจริง โดยไม่ใช้เครื่องชั่งน้ำหนักค่ะ การคาดคะเนน้ำหนักเปรียบเทียบกับน้ำหนัก 1 กิโลกรัม ตัวอย่างเช่น ครูเคยซื้อส้ม 6 ลูก หนัก 1 กิโลกรัม แล้วสาลี่ 6 ผลในจานนี้จะหนักเท่าไหร่คะ การคาดคะเนดูจากผลของสาลี่แล้ว ใหญ่กว่าผลของส้ม สาลี่มีทั้งหมด 6 ลูก สาลี่ทั้งหมดน่าจะหนักมากกว่า 1 กิโลกรัมค่ะ จากนั้นเรามาลองชั่งจริงกันดูนะคะ สาลี่ทั้งหมดมีน้ำหนัก 2 กิโลกรัม 3 ขีด หรือ 2 กิโลกรัม 300 กรัมค่ะ เราลองมาคาดคะเนน้ำหนักของแตงโมผลนี้กันดีกว่านะคะ แตงโมผลนี้น่าจะหนักสักประมาณ 2 กิโลกรัมค่ะ จากนั้นเราลองมาทำการชั่งจริงดูดีกว่านะคะ ว่าแตงโมมีน้ำหนักเท่าไหร่ แตงโมมีน้ำหนัก 2 กิโลกรัม 5 ขีด หรือ 2 กิโลกรัม 500 กรัมค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าผลต่างของน้ำหนักแตงโมที่คาดคะเนกับแตงโมที่ชั่งจริง มีผลต่างถึง 5 ขีด หรือ 500 กรัมค่ะ ผลต่างของน้ำหนักนี้เราเรียกว่าความคลาดเคลื่อนค่ะ มาดูตัวอย่างกันอีกข้อนะคะ การคาดคะเน มะละกอลูกนี้น่าจะหนักประมาณ 3 กิโลกรัม เมื่อชั่งจริง มะละกอมีน้ำหนัก 1 กิโลกรัม 2 ขีด หรือ 1 กิโลกรัม 200 กรัม คาดคะเน คลาดเคลื่อนไป 1 กิโลกรัม 8 ขีด หรือ 1 กิโลกรัม 800 กรัม เด็กๆ ลองทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 13 และหน้าที่ 14 กันนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียน และทำการบ้านให้เรียบร้อยด้วยนะคะ